คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกนะครับจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นยูฟ่า U21 นะครับก็ฟินแลนด์ U21 เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาเซอร์ไบจัน U21 นะครับผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรก 0-0 นะครับย้ำหลังทันทีที่ราคาลูกครึ่งนะครับก็ผลปรากฏว่าครึ่งหลังยิงกัน 3 ประตูนะครับนาทีที่ 50 56 และ 80 ก็เป็นฝ่ายฟินแลนด์ U21 นะครับชนะไปได้ 3-0 นะครับก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะนะครับบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมฟุตบอลนะครับเอเชียเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับลงแข่งขันเวลา 2 ทุ่มตรงเป็นการพบกันระหว่างเวียดนาม U23 นะครับ ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของมาเลเซีย U23 นะครับก็สถิตินะครับทั้งคู่ พบเจอกันมา 10 นัดนะครับก็เป็นฝ่ายเวียดนามชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 การันตีกันมี 2 ประตูไปถึง 80% นะครับก็ รอบคัดเลือกนะครับเรามาดูผลงานนะครับเวียดนามนะครับลงแข่งขัน 2 เกมก็เสมอทั้ง 2 เกมนะครับเสมอเกาหลีใต้กับเสมอไทยนะครับส่วนมาเลเซียนะครับลงแข่งขันไปแล้ว 2 เกมก็แพ้ทั้ง 2 เกมนะครับ เรามาดูราคานะครับวันนี้ แฮนดิแคปเปิดมาให้เวียดนามเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.75 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.05 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ขยับไหลให้เจ้าบ้านเวียดนามนะครับเป็นฝ่ายต่อ 1.5 นะครับหรือว่าลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.90 ด้วยกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับก็ จาก 1 ลูกไหลมาเป็น 1 ลูกครึ่งนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.5 จ่ายน้ำ 0.85 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับได้มีการขยับไหลไปเป็น 2.75 นะครับหรือว่า 2 ลูกครึ่งควบ 3 นั่นเองนะครับจ่ายน้ำ 1.00 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.80 ให้ฝั่งต่ำนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.44 นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.00 พูทีมเยือนชนะจ่าย 6.50 นะครับปัจจุบันราคาพูนะครับได้มีการปรับขยับไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปเลยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับจ่าย 1.30 นะครับพูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นจ่าย 4.50 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่าย 7.50 นะครับก็จากเรทราคาไหลนี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.30 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งก็ยังการันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับก็ยังจ่ายถึง 4.50 ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเวียดนาม U23 นะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจนะครับรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ